ความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดปรีโอลิมปิกที่ประเดิมสนามนัดแรกกลุ่ม B ในศึกU23 ชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศกาตาร์เสมอกับซาอุดีอาระเบียไป1-1 และมีโปรแกรมลงสนามนัดที่ 2 พบกับทีมชาติญี่ปุ่นในวันเสาร์นี้ ซึ่งเกมนี้ทีมชาติไทยต้องการชัยชนะเพื่อโอกาสลุ้นเข้ารอบ ล่าสุดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกุนซือทีมชาติไทยนำลูกทีมลงฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายที่สนามกาตาร์เทคนิคอลโดยซิโก้ได้ส่งโค้ชโชค โชคทวีพรหมรัตน์ไปดูฟอร์มของญี่ปุ่นในเกมแรกที่เอาชนะเกาหลีเหนือมา1-0 ทำให้รู้ว่าญี่ปุ่นชุดนี้ใช้บอลโยนยาวเพราะมีกองหน้าที่สูงใหญ่และมีตัวริมเส้นฝั่งซ้ายที่ทำเกมได้ดีโดยกำชับนักเตะว่าห้ามทำฟาวล์ในระยะอันตรายรวมถึงริมเส้นด้วยเพราะอาจจะถูกโจมตีด้วยลูกกลางอากาศได้ตอนนี้นักเตะทุกคนขวัญกำลังใจดีมากคิดว่าจะสู้กับญี่ปุ่นได้อย่างไม่เป็นรอง โดยสภาพทีมพร้อมสมบูรณ์เจนรบสำเภาดีกองหน้าที่บาดเจ็บในนัดที่แล้วกลับมาฟิตเต็มร้อยน่าจะส่งลงสนามเป็นกองหน้าเหมือนเดิมส่วนเมสซี่เจชนาธิปสงกระสินธนบูรณ์เกษารัตน์พีรพัฒน์โนชชัยยาก็พร้อมลงสนามทั้งหมดในชุดสีแดงโดยคิดว่าจะใช้ 11 คนแรกเป็นชุดเดียวกันกับที่เสมอกับซาอุดิอาระเบีย1-1 สำหรับ 11 ตัวแรกที่คาดว่าจะลงสนามประกอบด้วยผู้รักษาประตูสมพรยศกองหลังทิสตองโดธนบูรณ์เกษารัตน์อดิศรพรหมรักษ์พีรพัฒน์โนชชัยยากองกลางชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์ทิติพันธ์พ่วงจันทร์เมสซี่เจชนาธิปสงกระสินกองหน้าปกรณ์เปรมพักพินโยอินพินิษและเจนรบสำเภาดี ส่วนทีมชาติญี่ปุ่นหากชนะเกมนี้จะเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายทันทีคาดว่ามาโกโตะเทกุราโมริกุนซือของทีมจะส่งผู้เล่นชุดใหญ่ลงสนามแน่นอนนำโดยนากาจิมะโชยะปีกซ้ายร่างเล็กทาคุมิมินามิโนะปีกขวาที่เล่นอยู่กับซาบวกทีมในลีกออสเตรียและมาซาชิซูซูกิกองหน้าร่างยักษ์สำหรับทีมชาติไทยอยู่อันดับ 2 ร่วมกับซาอุดิอาระเบียในกลุ่ม B เพราะมี 1 แต้มเท่ากันส่วนจ่าฝูงคือญี่ปุ่นที่นัดแรกชนะเกาหลีเหนือมา1-0 โดยวันเสาร์ที่ 16 มกราคมนี้ช้างศึกลงสนามนัดที่ 2 เจอกับญี่ปุ่นเวลา 20:30 น.ช่อง 7 ถ่ายทอดสดส่วนอีกคู่ซาอุเจอกับเกาหลีเหนือวันเดียวกันซึ่งรายการนี้จะคัดเอา 3 ทีมไปฟาดแข้งในศึกฟุตบอลโอลิมปิก 2016 ที่นครริโอเดจาเนโรประเทศบราซิล หลังจากที่สมพรยศผู้รักษาประตูของทีมชาติไทยเซฟจุดโทษให้กับทีมไม่เสียประตูในครึ่งแรกในศึกU23 ชิงแชมป์เอเชีย 2016 กลุ่ม B ที่เจอกับซาอุดิอาระเบียก่อนเสมอกันไป1-1 ออกมาเปิดเผยว่ามีเครื่องรางของขลังที่ห้อยที่ตาข่ายหลังประตูเป็นเสืออุ้มทรัพย์ของหลวงพ่ออุทัยประพังกโรเจ้าอาวาสวัดเกาะตาพุธหมู่ที่ 4 ตำบลธรรมเสนอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีรุ่นนี้สร้างขึ้นเพื่อหาเงินไปสร้างโบสถ์เพราะต้องการสร้างขวัญกำลังใจด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมื่อประชาชนทราบข่าวต่างก็พากันไปขอเช่าเสืออุ้มทรัพย์กันเป็นจำนวนมากแต่ไม่ได้พบกับหลวงพ่ออุทัยเนื่องจากหลวงพ่อกำลังอาพาธโดยล่าสุดมีรายงานว่าราคาเช่าพระสูงสุดอยู่ที่ 3,000 บาทเลยทีเดียว